1xBet เป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้ มีกีฬาต่างๆ รวมถึง e-sport สมัครใหม่รับโบนัสสูงสุดถึง 4,000 บาท ใช้โค้ด JEDDOO และรับโบนัสพิเศษเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปจ้า
มีเขาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยแม่งเข้ามาเงียบๆไปสัตว์
ไปละ
ฮิวหน่อยดิแซบเอ้ยฮิวหน่อยดิโนเนม แต่ต้องหมุนตัวด้วย
อยู่ใน site ไหมเหรอ
ต้องตั้งป้อม
ว่าใน site หมอด้วย
หลังสาวหลังสาวหลังสาว
เอาแล้วเข้าแล้วช่วยหน่อย
สองตัวเลย
defuse ได้
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
ตอนนี้มันตั้ง ice wall ยังไงวะ ice wall
เลยว่ะ
กูพูดเป็น Free Fire หรือ ice wall
ice wall
ไอ้เชี่ยเล่นก็ไม่ได้เล่นนะมันได้ยังไงวะ เฮ้ย โอ้ แต่เว้ย ห้องเชื่อแก้ว
เพื่อนกูยืนชิวในเอเลย
แต่ว่าจะพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด
พูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลย
เออ จบ มากูเองกูเอง
เรียบคลองทวีไปหนึ่ง
แต่ว่ากลางสองตัวได้
อุ้ยจะยิงโอเว่นนักเบ่ง เสียดายเฮเว่นเฮเว่นมาแล้ว โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
โอ้ยิงล่าบัตรโทษเลย
ไปซ้ายหมดแล้ว
โลสองตัวเลยแจ็ค
ตัวว่า-40อะ
โอ้ยแจ็คโอ้ยแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค ไม่โลหรอกแจ็ค พูดให้มีกำลังใจ
เอาไอ้นี่หน่อย
ไม่
ไว้หน่อย
มึงยิงไม่ได้มึงยิงไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ซื้อเองดิซื้อเองดิ
ตั้งขอเปิด
นี่ไงก็ไอ้นี่มาดิดอกมาดิ
ไม่มีมึงต้องดอก
เอ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอา วอแค่นี้บอไป
เพื่อนกูสุดยอดว่ะ
พี่ท่านโดนทุกงาน ทั้งนั่นทั้งเฟียสเอาคู่กัน
เฮ้ยเอมาใช่
ก็มันไปเอง เอามันมาไปไหนเนี่ย มาไปไหนครับเนี่ยอุ้ยเจ๊กยิงก็ไม่ตาย
โอ้ยิงจังไรจังไรสุดเลยออฟนะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยนี่ก็ยิงจังเลย
เฮ้ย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  ในควันดวน กูโดนยิงหัวแตกเลย
heaven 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 heaven
ว่าไงวะเนี่ย
heaven หนึ่งกับใน site หนึ่งเพียรเคลียร์ใน site เลย
บูม
โอ้ยไม่ขัดใจเลยเว้ยเหี้ย
ซ้ายมือซ้ายมือใกล้ซ้ายมือใกล้ไม่ใช่ไม่มีผู้เล่น
โอ้ยยาวยาวยาว
มาแล้วเพียรปล่อย
โอ้ยเสียรู้ โอ้ ไม่เหมือนตอนที่ยิงกูเลยวะ แม่ง
เฮ้ยข้างบนข้างบนระวัง
เดี๋ยวครับ เฮ้ย
ยิงหมอให้หน่อยยิงหมอให้หน่อยหมอจะตายแล้วยิงหมอให้หน่อย
หมอมันอยู่ตรงนู้น
หมอโลมากเลย
heaven ตัวหนึ่งเนี่ย heaven ตัวหนึ่ง heaven ตัวหนึ่ง
ยิงหมอให้หน่อยหมอโลโอเค
ไม่สุดท้ายปะ
ไม่รู้
บอหู
แรมเนี่ยแรมเนี่ย นี่ไง ซ้ายซ้ายซ้าย นั่นคือของจริง
Spike down mid.
Heaven ตัวหนึ่งเนี่ย Heaven heaven A สุดท้ายอ่ะ
ไม่ได้
หิวหน่อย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 
มันก็ไวอะแหละ
หิวกูหน่อย
ลบ120ลบ120หมอเอ้ยโอเมนเอ้ย
แจ็ควิ่งไปตายง่ายกว่าแจ็คเนี่ยไปตายตรงเนี้ยเลน่ามันมาเอ้า ไปตายง่ายกว่ากูทุบได้100มันฮิวได้60เอง
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยนั้นกูไปตายมึงไม่ต้องเกิด
โซว่าโลโซว่าโลโลมาก
ฮิวให้กู
นัดเดียวนัดเดียว
ไอ้แสบยิงศพไอ้แสบยิงศพ
เก็บออฟให้กูหน่อยมึงฮิวให้กูแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย
ไปเก็บออฟ
ก็ฮิวมันได้60กูบอกอยู่เนี่ย มึงไปตายเกิดใหม่มันได้ตั้ง100ไม่คุ้มกว่าเหรอวะ
เลน่าเดินจะมายิงกูกูยิงได้ก็ยังไม่ฮิว
ได้ป่ะเนี่ย
แกมิดครับเยอะเลย กูหา เอาลูกซองมายิงกู
เฮ้ยมันพารานอยมาแล้ว
ปิดลบไปแล้วอ่ะ
บอมดรอป
เอาดีเอาดี
มันต้องเล่นแล้วไอ้เวน
ไปไปไป
ผมมีจุ๊บ
กวนตีให้เวลาอันตีให้
โอเคโอเค
รับจบ
no กูยิงโดนหัวมัน แจ็คขอแบบสะบัดได้ปะเล็งซ้ายได้แบบ
ซันนี่เห็นนะ
เฮ้ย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 
อยากให้แจ็คยิงไง
เก็บออฟให้หน่อยดิ เหี้ยไม่ทันแล้ว
จริงๆอ่ะผมยิงแค่4ตัวพอไงเพราะผมรู้ว่าเพื่อนผมมันจะ no scope โดนไง เพื่อนผมแม่งเท่กว่าไง
ขอหน่อยดิ
ผมจะยกให้เพื่อน
แจ็คขอออฟหน่อย
เก็บเอ็ดมันธรรมดาไปเพื่อนผม no scope มันเท่กว่าผมเยอะเลย
จริงจริง
อุ้ยเฮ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 ้ยแจ็ค เกินไปอะเปล่าวะเพื่อน
มาดิวะ ไม่ไหวแล้ว
ไป
เอาวะ
ยิงสแกนให้กูหน่อย
ไหนอะ
สแกน
อยู่ไหนอะ
ไป let's go เออไอ้ตัวกูตายกูตายโอ้จบแล้วกูเองกูเองกูเอง <laughs> ลาบ
กูจับแล้วกูจับกล้องไอ้แสบอยู่นะเห็นไอ้โดแบบปัก หงายท้องมัน
ยิงให้แม่นเหมือนตอนยิงเพื่อนดิวะไอ้เหี้ย
มันเคาะโดนมึงตลอดเลย
เอาบอมไปทีเอาบอมทีกูดักตรงนี้ให้กูดักตรงนี้ให้กูดักกลางให้เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ไปหลังเข้าโอเคสวย
คิวทีครับ
ห้องเชือกเคลียร์
เลสอยู่เนี่ย
เคลียร์บ้านดี แม่ กำลังวาร์ปเล่นเลย